โรงพยาบาลร้อยเอ็ดมีผู้ป่วยนอกมารับบริการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และเกือบครึ่งเป็นกลุ่มผู้ป่วย Walk-in อีกทั้งระบบการส่งต่อมีจำนวนมากขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นกัน อัตราการ refer ผู้ป่วยจากโรงพยาบาลชุมชนที่มี Adjust RW น้อยกว่า 0.5 ยังสูงเกินเป้าหมายที่กำหนด ผู้ป่วยที่ส่งต่อจากโรงพยาบาลชุมชนที่มี Adjust RW น้อยกว่า 0.5 ในโรงพยาบาลโหนดทั้ง 4 แห่ง ยังไม่ผ่านเกณฑ์เป้าหมาย แต่มีแนวโน้มลดลง ส่งผลให้มีจำนวนผู้ป่วย admit ในโรงพยาบาลจำนวนมาก อัตราการครองเตียง 112.15% สำหรับกลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อรังที่ไม่สามารถควบคุมโรคได้ และมีภาวะแทรกซ้อน Walk-in มากขึ้น ส่งผลให้ผู้ป่วยแออัด รอคิวนาน ระยะเวลารอคอยปี 2567 ทำได้ 156 นาที ส่วนผู้ป่วยที่ admit ในโรงพยาบาลนาน ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มโรคทางอายุรกรรม ได้แก่ กลุ่มผู้ป่วย HAP Pneumonia Advanced Cancer and Stage Disease จึงส่งผลให้อัตราครองเตียงสูงขึ้น มีทีม Care D Plus ด่านหน้าช่วยดูแล ช่วยเหลือ คัดกรอง ผู้รับบริการทุกจุดบริการ จัดบริการ One Stop Service ที่จุดเวชระเบียน ตรวจสอบสิทธิ์ การจัดบริการห้องยาทุกฟลอร์ ขยายบริการตรวจแลบในแต่ละอาคาร และจุดบริการเร่งด่วน เช่น คลินิกเบาหวาน อาคารมะเร็ง อาคารเฉลิมพระเกียรติจุฬาภรณ์ และประกันเวลารายงานผลแลบ จัดบริการจุดการเงินในทุกฟลอร์ การจัดบริการ Lean and Seamless มาวางระบบการจัดบริการ ได้แก่ มีศูนย์ Wellness Center และศูนย์แพทย์สวนพยอม จัดบริการร่วมดูแลในกลุ่มปกติและกลุ่มเสี่ยง การตรวจสุขภาพประจำปี ตรวจสุขภาพต่างด้าว การออกใบรับรองแพทย์ การให้บริการเชิงรุกในชุมชน ในการตรวจคัดกรองภาวะสุขภาพ ส่วนกลุ่มเสี่ยง การตรวจรักษาและปรับเปลี่ยนพฤติกรรม และติดตามการดูแล การนัดเจาะเลือดล่วงหน้า รวมถึงการล้างแผล ฉีดยาต่อเนื่อง การพยาบาลในชุมชน Home Care Home Ward โดย 3 หมอ ดูแลแบบใกล้บ้าน ใกล้ใจ ใกล้ชิดชุมชน Lean and Seamless ที่แผนกผู้ป่วยนอก พัฒนา Smart Tools ใช้ไอทีจัดระบบคิว มีหน้าจอแสดงลำดับคิว ที่จุดบริการและหน้าห้องตรวจ พัฒนา QR Code แจ้งเตือนคิว เช่น คิวพบแพทย์ และตู้คีออสก์ที่จุดคัดกรอง เพื่อลดการแออัดบริเวณจุดบริการและหน้าห้องตรวจ เปิดบริการคลินิกรุ่งอรุณ แผนกอายุรกรรม ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2562 เปิดบริการ OPD นอกเวลาราชการ จัดตั้งคลินิก SMC เฉพาะทาง เพื่อเพิ่มทางเลือกให้กับผู้รับบริการ ลงทะเบียน ตรวจสอบสิทธิ์ผ่านตู้คีออสก์เมื่อมาถึงโรงพยาบาล นำเทคโนโลยีหรือดิจิทัลสุขภาพ เพื่อช่วยลดขั้นตอน ลดระยะเวลารอคอย และเป็น Smart Hospital มาช่วยอำนวยความสะดวก พัฒนาระบบการนัด สามารถนัดคิวเข้าพบแพทย์เฉพาะทางผ่านระบบ Line Application ทำให้สามารถลด visit การมาโรงพยาบาล ดำเนินการแล้ว 3 ห้องตรวจ ได้แก่ห้องตรวจมะเร็ง ห้องตรวจรังสีรักษา และศูนย์ ODS Telemedicine 8 ห้องตรวจ ได้แก่ ห้องตรวจอายุรกรรมประสาท เวชกรรมฟื้นฟู และปี 2567 คลินิกต่อมไร้ท่อ และคลินิกเบาหวาน คลินิกไต ศูนย์เวลเนสเซ็นเตอร์ จิตเวช กายภาพบำบัด และ teleconsult และวางแผนขยายในคลินิก ODS ARV และผู้ต้องขัง รับยาผ่านช่องทางด่วน ในกรณีนัดไม่ต้องพบแพทย์ รับยาร้านยาใกล้บ้าน ส่งยาทางไปรษณีย์ การรับยาแบบ Drive Thru หรือ อสม.ส่งยาถึงบ้าน การนัดเจาะเลือดล่วงหน้า ที่ Wellness Center ศูนย์แพทย์สวนพยอม คลินิกแล็บที่เข้าร่วมโครงการ จัดให้มีบริการการทำหัตถการใน OPD ทุกชั้นแบบ One Stop Service กระจายจุดบริการใน OPD ทุกชั้น เพื่อความรวดเร็วในการให้บริการ ตั้งแต่เข้ามารับบริการจนกระทั่งจำหน่ายกลับบ้าน ได้แก่เวชระเบียน ห้องยา ห้องการเงิน และมีระบบการส่งแล็บไปยังสถานีตรวจวิเคราะห์ผ่านระบบช่องลม จัดระบบช่องทางด่วนในกลุ่มผู้ที่มีความต้องการการดูแลเฉพาะ กลุ่มเปราะบาง เช่น ผู้ต้องขัง ตามโครงการราชทัณฑ์ปันสุข พัฒนาระบบการส่งต่อในกลุ่มโรคเรื้อรัง รับยาที่ร้านยา การรับยาทางไปรษณีย์ รับบริการคลินิกอบอุ่น เจาะเลือดร้านแล็บที่เข้าโครงการ การดำเนินงานในปี 2567 จัดตั้งคณะทำงานและชี้แจงนโยบาย ออกแบบระบบการเก็บข้อมูลใน Google Form ประสานทีมที่เกี่ยวข้อง หัวหน้าหอผู้ป่วย เพื่อเก็บรวบรวมรายงาน เริ่มดำเนินการเก็บข้อมูลตั้งแต่เดือนมีนาคม 2567 อัตราส่วนของวันต่อวอร์ดที่แพทย์ราวเสร็จก่อน 12 นาฬิกา สื่อสารทีมแพทย์ในองค์กร เพื่อขอความร่วมมือรับทราบแนวทางปฏิบัติร่วมกัน การพัฒนาศักยภาพโรงพยาบาลระดับ M2 ในการดูแลผู้ป่วยกลุ่มโรคเรื้อรังได้ ลดการส่งต่อมาโรงพยาบาลร้อยเอ็ด แผนการดำเนินงานปี 2567 แผนจัดตั้งศูนย์แพทย์ชุมชนเมืองแห่งที่ 2 เพื่อรองรับการให้บริการสุขภาพ ตามสโลแกน ใกล้บ้าน ใกล้ใจ เพื่อลดความแออัด เพิ่มห้องเจาะเลือดนอกเวลาราชการ เวลา 16 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ระบบนัดผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อม นำร่องที่คลินิกทันตกรรม คลินิกแพทย์แผนไทย เริ่มใช้ มกราคม 2567 เป็นต้นไป Key Success Factor มอบนโยบายจากผู้บริหารระดับสูง สู่การปฏิบัติ ทุกสหสาขาวิชาชีพที่เกี่ยวข้อง มีคำสั่งจัดตั้งคณะทำงาน พัฒนาระบบบริการลดแออัด ลดรอคอย จัดระบบบริการผู้ป่วยนอก โดยนำ Lean and Seamless มาวางระบบการจัดบริการ โดยแต่ละชั้นจัดระบบบริการแบบ One Stop Service การบูรณาการในการทำงานร่วมกัน มีระบบกำกับติดตามอย่างต่อเนื่อง Best Practice One Stop Service ศูนย์ราชการสะดวก GECC ระบบ IT ที่สามารถเชื่อมโยงทั้งจังหวัด เป็นจังหวัดนำร่อง 30 บาทรักษาทุกที่ ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว
ผมขอเปิดนโยบาย 30 บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว ณ บัดนี้ครับ
พัฒนาศักยภาพโรงพยาบาลโหนดให้เข้มแข็ง ลดแออัด OPD เพิ่มการ telemedicine ในกลุ่มโรคอื่น ๆ หรือขยายบริการ ODS MIS พัฒนาเครือข่ายในการดูแลกลุ่มผู้ป่วย Advanced Cancer และ End Stage Disease เพิ่มการ Refer Back โดยมีการจัดทำ Discharge Planning ในกลุ่มผู้ป่วย Palliative Care ที่จำเป็นต้องรักษาตัวในโรงพยาบาล จัดตั้งให้มีวอร์ด Palliative Care ลด Refer In โดยการวิเคราะห์ Adjust RW น้อยกว่า 0.5 มีระบบการ consult ก่อนส่งต่อ กำหนดแนวทางส่งต่อในกลุ่มโรคที่จำเป็น โรงพยาบาลร้อยเอ็ดได้พัฒนาขีดความสามารถในการรักษาพยาบาล พร้อมลดแออัด ลดรอคอย เพื่อประชาชนจะได้รับบริการอย่างมีประสิทธิภาพ คุณภาพมาตรฐาน ยังประโยชน์สูงสุดเพื่อประชาชน ตลอดไป